สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดคลิปกันดีๆแล้วนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วกูกลับไปดูแล้วก็บอกว่าทำไมมึงไม่เคยเปิดคลิปสักคลิปเลยวะไอ้เหี้ยผ้าเออวันนี้ก็มาอยู่กับหนึ่งวันของผ้า สองพันยี่สิบ part สองนะครับ
เอ็ด
เจ็ด
สองพันยี่สิบ part สองไงเออเป็นปีที่เหี้ยเหมือนเดิมอยู่ดีนั่นแหละ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อยู่ที่นัตสึฮะ
สวัสดีเอ็กเพส
เออ
ต้องมีเขา
โจ๊กชิมหน่อย แอบมัวแต่เอฟเสื้อผ้า
ประเด็นคืออันนั้นมันคืออันที่ไม่เผ็ดเลยเลย
หยิบช้อนให้กูสิ
เออ
อืมขอโทษกู
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่แบบไม่เผ็ดนะพัง
มีกลางมะ
ซ่อม
มีกลาง
อ่าใช่อันนี้กลาง อืม
อันนั้นคือเผ็ด
หวาน อันนี้คือเผ็ดแล้วเออเออ
อันนี้คือปกติ
โอเค โอ้ว้าว ชอบแหละ น่าจะชอบแหละ เอ้ยแต่มันคือสิ่งนี้อะมันแบบว่ามันคือสิ่งเนี้ยที่แบบบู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 ลงไปเอออืมอืมน่าจะ
ใช่มันคือสิ่งนี้
feel อย่างนั้น
ไม่ชอบแล้วกันอันนี้ดี
แต่อันนี้โอเค
ใช่
เท่ากัน
ก็แบบ
หวานหวาน
ก็คือ recommend แบบไม่เผ็ด
เออ แล้วกูก็ สายหวานก็แหละนวลดี
อืมแต่เอาจริงรู้สึกมันหวาน ไอ้นิดหนึ่งนิดเดียวเออหมายถึงว่า
กูได้
มันน่าจะมีตรงกลางระหว่างอันนี้กับอันนี้อีกทีอะแบบ
และอันนี้คืออันนี้คือเผ็ด
อันนี้คือเผ็ดเลยใช่
เผ็ดเลย
ใช่
มันมีอีกอันหนึงนี่ใช่ไหมที่เป็นเผ็ดกลางปะ
ก็
อันนี้ก็เผ็ดกลางเหมือนกัน
อันเนี้ยเผ็ดกลาง อันเนี้ยเผ็ดเลย
เออ
อันนี้มันอันนี้
ไม่อันนี้ไม่เผ็ดกูสั่ง
อันนี้
เออ
อ๋อ
ไม่เผ็ดเหรออ๋อ
อันนี้ไม่เผ็ดเลย
งั้นของเราเนี่ยแหละน่าจะอร่อยสุด
โอเค อืม แต่พอกลางแล้วมันก็เผ็ดขึ้นมานิดแบบมันเริ่มเผ็ดอะแต่เผ็ดเยอะไปนิดนึงอะ
เออเริ่มเผ็ด แต่ก็
เอ้ยแต่มันไม่แย่
ไม่แย่แต่ว่า
เออ
ด้วยความที่มันเผ็ด
อ่ามาจากสิ่งนี้
เผ็ดด้วยพริกนี้อ่ะก็เลย
อืม
ไม่ค่อย
อ่ะแล้วมึงคาดหวังว่าต้องเผ็ดจากอะไร
เผ็ดจากเครื่องเทศมันมากกว่า
อืม
อืมแบบร้านอื่นๆเพราะว่าอันนี้กลิ่นมันจะชัดเลยว่าเป็นพริกนี้
อืม เฮ้ยแต่อร่อยนะหมายถึงว่าถ้าเทียบถ้าเทียบกับเผ็ดกับพวก
ก็ก็
yellow มัน
อ่าแต่แต่ถ้าเทียบกับ yellow อ่ะชอบอันนี้มากกว่า
เอ อ เออ
อ่า
อร่อย
โอเค
ก็ดีก็ดี
แต่เออแต่จริงๆชอบความหวานนะ
แต่ชอบความหวาน
เออ
แบบเผ็ดน้อยสุดคือดี
นะครับ
ไหน ต้องลองหมูด้วย
อืม
มาเดี๋ยวกูถ่ายให้
ไปไม่ไหว ดูนะครับ
Cinematic
ไม่มันจะมีกล้องกุ้งอยู่นะฮะ
โอ้โห โอ้โห มีกุ้งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
คือวากิวกุ้ง
คลิปนี้กูจะออกขึ้นมาใหม่
ใช่เลย อันนี้คือ
อร่อยไหม อร่อยมาก คือ
อ่ะกูก็สงสัยว่า part นี้มันจะตัดออกเหมือนกันหรือเปล่าเออ
ไม่ไม่ตัด
<laughs> อร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ very good
แล้ว
หวานเจี๊ยบ
โอเค
ไหนขอลองหน่อยดิ
โอ้ ชีวิตมันดูลำบาก
เอากินสักทีดิ
คือ อ๋อให้กูกิน ข้าวหน่อยอะขอข้าวหน่อย
เออแต่ข้าวเขาให้มา
อันนี้ให้รีวิวเลยอะอันนั้นครับ
เออ
กูได้รสจากแกงกะหรี่
เวท
ก็ครีม ครีม
อ่ะฮะ เออ
ไม่ค่อยรู้สึกอย่างอื่นแต่ก็อร่อยดีอืม
อ่า อ่าอ่า
มีกุ้ง
มีกุ้ง อร่อย อืม มันไม่เค็มอ่ะมันแบบมันหวานหวานแบบ อืม
อืม
อร่อยถามโจ๊กเด็ดอร่อยฮะ ผักดอง
โอเค
ดีกว่าโกเคอรี่ครับนี่
เฮ้ย
ก็คือกูหลอกด่าร้านทุกคลิปแบบแบบว่าเออ
อืม ไม่ถึงด่าย้อนหลัง
เออด่าย้อนหลังด้วย
อืม
ก็ชอบแบบนี้มาก อัน มันกลิ่นยาจากไม่มันไม่ใช่กลิ่นยาหรอกแต่ กลิ่นเบอร์รี่ชนิดนึงมันเหมือนยา เอาสตรอเบอรี่อีกแก้วหนึ่งครับ
แป่งๆอืม
ใช่
น้ำเต็มไปหมดเลยตอนนี้
ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอร่อยนะ
แต่ไม่ชอบสตรอเบอรี่
เพราะกูยังไม่ได้กินสตรอเบอรี่
เอาให้กินกันเลย
กูชอบเนี่ย อันนี้มันอันนี้มันแบบหาได้ตามไอ้ที่แบบรถเข็นตักๆเห็นไหมที่มันแบบราดโยเกิร์ตข้างบนแต่อันนี้มัน unique ดิ
เอาไป
ไม่ได้ครับให้ ให้เขาไป
ลองกินลองกิน
ที่รักชิมไหม
ซันโตกุสารยาครับจวบ
หอมอ่ะ
หอมอะไร
ไม่รู้แต่หอม
หอมทอด
ไม่ใช่ เฮ้ยลองกินก็มันแบบ
มึง sexual ฮาราจูกุหรือเปล่า
โอ้ย
กับแกงกะหรี่เนี่ย
มันพุ่งขึ้นมาเลย
มันพุ่งเลยอ่ะ
เออ
น่าเกลียดเลยมึงพูดเลยขึ้นมาเลย
อะไรวะเนี่ย กูพูดอะไรก็ผิดเหรอวะ
เออ
รสชาติดีไม่หวาน
เออ
ใช่ไหม
เออ
กลิ่นคือแบบพุ่งขึ้นมาเลย
อ่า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 รู้สึกคาวๆเนื้อนิดนึง
เอ๊ะแต่ ชอบว่ะ
ชอบเลย
หมายถึงชอบแกงกะหรี่
ก็ชอบนะแต่ว่า น้องแตง ติดอยู่ในคลิปด้วย
อยู่ในคลิปด้วย
น้องอินเสิร์ตปั้งหน้าเข้าไป
เดี๋ยวกูเอาให้เขาดู
เอาเลย
ลองลองของทอด
เอออร่อย
อืมดีสมคำล่ำลือ
คำล่ำลือของหัวของทอดใช่ไหม
ใช่ไง
เออ
ปล่อยแห้งอ่ะ
เออก็จริงแหละ
มันจะให้กูล่ำลืออะไรกัน ไปกูจะกินแล้วไอ้สัส
อะไรอะไรลือนะก็เป็น
เดี๋ยวเท้าเข้าไป
กูเริ่มเข้าใจวันที่องค์มาแล้วแล้วก็มันชงมุกให้กูสามสี่รอบแล้วกูไม่เล่นเลย
อืม
กูเริ่มเข้าใจแล้ว
อืม
นี่แต่หอมทอดอร่อย มันเหมือนเขาคลุกผงเดียวกับ
ปาปริก้า
แต่ว่า ผักดอง
ไม่ไอ ไอร้านโปเตโต้คอนเนอร์
ไม่ชอบ
อ้าว
ไม่ชอบผักดองแบบนี้
อืม
เพราะกูแบบเซนซิทีฟกับกลิ่นมาก
แล้วมึงจะเอากล้องมาจากกูไหมครับ
เฮ้ยใช่ เอาสายออก
ขอลองหมูแบบ
อืม เนื้ออร่อยเดี๋ยวให้เราพูดว่า เคยแอบลองกิน อาหารหมาแบบเปียก
แล้ว
มันมันกินประมาณนั้น
จบแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แต่แต่มันอันเนี้ยอร่อยแต่หมายถึงว่า
มากินนะอย่างเงี้ย
กู
รีวิวอาหารน่ะ
เทียบไปเฉยๆแบบว่า
ตาย
first impression แล้วมันรู้สึกถึงอะไร
สัมผัส
อืม
อ่า
มันคือไอ้นี่หรือเปล่ากลิ่นอ่ะใช่ไหมกลิ่นคือมาจากเขียวๆนี่ปะ
อ่าแต่แต่
พาสลีย์เหรอ
แต่แกงล่ะ
อ๋อ
มึงลืมได้ยังไงกัน
อืม มันพุ่งเลย
มึงก๊อปคำมาเนี่ย
มันมันเหมือนกันทุกจานปะ
เหมือนเหมือน
อันนี้มันมีติดเนื้อเออ
อันนี้จะแรงแรงจากเนื้อขึ้นมานิดนึง
ใช่
อร่อยอะหวาน
อืม
เอ้ยไม่หวานมากนะ
อืมแต่เมื่อกี้เพื่อนบอกไม่หวาน
หรอ
เมื่อกี้หวานกว่าไอ้ร้านเมื่อกี้
เอาเหรอ จำร้านไม่ได้
มึงต่อยกันไหม กูรอมุมกล้องอยู่เนี่ยฮะ ยังไง
อ่ะห้าผักดอง
ทำหน้าทำหน้าทำตา แป๊บนึงนะ ผักดอง
หอมไหม
ผักดองที่นี่แปลกมากเลยแม่งสีแบบ เออเหมือนขิงอ่ะ กลิ่นก็เหมือนขิง
เออมันคือขิงไงเพื่อนแต่รสชาติไม่ใช่ขิง
แต่รสชาติไม่ใช่ขิงสัตว์มึงพอดทวิตที่อะไรเนี่ย
รสแปลก
ไม่แย่ไม่แย่นะหมายถึงว่ากูเองไม่แย่แต่จัวบอกว่าแย่อืม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบขิง
หมายถึงไม่ชอบขิง
ไม่ชอบหน้ามึงอะ
เอออันนี้แม่ง
เดี๋ยว
ใช้ได้อยู่
นี่เราไง ทีนี้นะครับเราก็จะตัดไปตอนที่ผ้ากินเสร็จแล้วนะ ไม่ตรงหรอก
อะไร
ได้ พยายามไง
อ๋ออันนี้คือให้กูจบแล้ว
ไม่เดี๋ยวไปต่อไม่ติดอยู่
มึงหิวเนี่ยวันเนี้ยกินทั้งวันเลย ก็อืม <coughs> เซนโนกุ ดีครับ กูพูดอย่างนี้กับทุกร้านแม่งดีทุกร้านแต่ว่าเอออันนี้ดีจริงๆดีในแง่ว่า มันอร่อยกินง่าย
ราคา
ราคาไม่แพงเท่าไหร่ด้วยเท่าที่จำได้ใช่ไหมไม่ถึงไม่มีอันไหนถึงสองร้อยอ่ะแต่ว่า ถามว่ามันน้อยไหมมันก็น้อยอยู่นะ
ข้าวน้อย
ข้าวน้อยเออ
และไก่
หึ
และไก่สำหรับมึงที่เรียนธรรมศาสตร์
ถูกใช่ รถมายากมากแต่ว่า
ถ้าเป็นเด็กมหิดลก็มากินนะครับ
เออไม่รู้ทำไมจะไม่มากินหมายถึงว่าถ้ามึงเป็นเด็กมหิดลมึงก็ต้องมากินแล้วแหละ
ผมนะครับ อยู่นี่สองปีไม่เคยกินไม่เคยเลย
<laughs> มัวแต่ไปกินแต่มอนเตอร์เคอรี่ไงขอร้องเหอะนะเออ
จะดิสเครดิตเขาหรือเปล่า
อืมสั่งอะไรบ้างมั้งนะ อันเนื้อตุ๋นก่อนเนื้อตุ๋นให้เฉยๆมันฉุนเออ
เฉยๆ
ฉุนนิดนึงแบบรู้สึกเหมือนก๋วยเตี๋ยว
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
เออ นั่นแหละ แล้วก็เนื้อแม่งก็กลิ่นเข้าไปในแกงด้วยแบบว่า
เออ
เออก็แล้วแต่ว่าชอบเนื้อ
กลิ่น
ฉุนๆหรือเปล่า
กลิ่นมันแรงแบบ ไม่ได้หอมอ่ะแบบ เออน่ากลิ่นฉุนแล้วกัน
เออโอเค แล้วก็ หมูทอด ลืม
เฉยๆอ่ะ
เออลืม
ไม่ไม่มีดูไม่มีอะไรพิเศษแต่ก็ไม่แย่
กินแล้วลืมเออไม่แย่ แต่ไก่
ไก่ ซอสอร่อยซอสท่าท่า
สุดยอดหนังไก่มันอร่อย
หนังไก่ก็อร่อยมันแบบ
เออ
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
crispy
คริสปี้แล้วก็มีรสชาติข้างในด้วย
เออ เออเออเออประมาณนั้น
โอ้ โอ้
ดีเนื้อก็แบบ
ยอด
ไม่ได้แห้ง
อืม
อร่อยดี
เออ
อ่ะ
แนะนำจริง
ให้ไก่ให้ไก่อร่อยสุดแล้ว
อืมแนะนำจริง
โอเค
แล้วก็ หอมทอด
อืม
The best
อร่อย
นี่คิดนี่อยากสั่งเพิ่มเลยอ๋ออันนี้
นี่
อันนี้เสียงแตกมากเลยเพราะมันมีกลิ่นขิงเออแต่จริงๆเนื้อผักมันอะไม่ใช่ไม่ใช่
ของโปรด
เออไม่ไม่มีรสชาติของขิงแบบไม่แสบไม่ร้อนแต่ว่า
ขิง เอออืม อืม
สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นขิงก็ผ่านดีกว่า
อืม อืม
โอเค
อันนี้ก็ผ่านเหมือนกัน <laughs> เออ
<laughs>
นั่นแหละ เอาเป็นว่า อ๋อ พูดถึงน้ำแกงกะหรี่ยังวะ ยัง
ยัง
ไอ้เหี้ย <laughs> น้ำอร่อยดี เอาเป็นว่าน้ำอร่อยดี น้ำอร่อยดี อ่า แต่ลืม กินแล้วมัน คือมันเพลินมากอ่ะ
รสชาติ ไม่โดดเด่น
เออ มันไม่ได้มี character เป็นเฉพาะ แต่มันแบบมันกลมอ่ะ
แบบไม่ได้เผ็ดไม่ได้หวานไม่ได้
อืมแต่มันกลม
เค็มอะไรขนาดนั้นใช่แต่ว่าที่เด่นก็คือกลิ่น
อ่า
มันกลิ่นอะไรไม่รู้อะ
อ่า
แบบกลิ่นแรงไม่ไม่กลิ่นแรงแบบเหม็นนะแบบกลิ่นพุ่งขึ้นมาเลยอย่างแรกเลยตอนกิน
ฉุน คืออะไรวะ คือพริกไทยปะไม่รู้
ไม่พริกไทย
ไม่ใช่
ก็หอมดีเลย
อืม ของกูอาจจะไม่ได้รู้สึกขึ้นมาตอนแรกขนาดนั้นเออ
อืม
แต่ว่าแต่กินเพลิน
เออกินเพลินกินได้เลย
กินเพลินเลย เออ ดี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 
ก็กินง่ายนั่นแหละ
ง่าย
ไปรอดูร้านต่อไปฮะ
อืม
ไม่กูต้องแบบพามาดูก่อน อยากทำนมสด ดีปะ เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ต้องยืนตรงกลางด้วยมันก็ถือ คดีฆ่าหนอนแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไหนดูดิ
เข้ากันเต็ม
ไม่มันคือมันคือความคิดถึงเมีย
อ๋อ
ทุเรศที่สุด
คิดถึง
ถึงเมีย
เราจะอยากได้ไอ้นี่ไหมหรือว่ากินไอ้นี้ ซึ่งมันก็ไก่
ภาพมันต้องรีวิวสิ่งนี้ด้วยไหม
ไม่รู้นี่
อ่ะลองลองภาพ หน้าดูไม่เต็มใจกินเลย มึงเครียดเหรอ
กินสิ
ก็นมแหละ
หมดถ้วยไม่ได้พูด
<laughs> นมแหละ
ก็ดี
อืม นมกล้วย
อืมเธอพอเถอะ
โอเค
<laughs>
เอาเป็นว่าโอเคมันนมกล้วย
อืม
ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ อยากติดตามสามารถกด subscribe ได้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วย ลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ